นอกจากนี้บริเวณที่ลุ่มควรป้องกันน้ำท่วมฉับพลันขณะเดียวกันที่เมืองตงและจีหลงก็จะได้รับผลกระทบมากเป็นอันดับ2รองลงมาคาดจะมีปริมาณน้ำฝนประมาณ 400 ถึง 600 มิลลิเมตร คาดว่าจะมีปริมาณน้ำฝน 250 ถึง 700 มิลลิเมตร
ตลอด
ต่อไปขอเชิญฟังข่าวต่างประเทศและข่าวจากเมืองไทยค่ะ
คุณผู้ฟังที่เคารพครับข่าวต่างประเทศและข่าวประเทศไทยรายงานโดยผมแสงชัยกิตติภูมิวงศ์หัวข้อข่าวมีดังนี้พายุเมกีทำให้ชาวฟิลิปปินส์เสียชีวิต 10 คน เกิดอาฟเตอร์ช็อครุนแรงในไครสต์เชิร์ช ฝนตกหนักในเฮติฆ่าชีวิต 10 คนสูญหาย 3 คน ผู้โดยสารในอเมริกาสูญเสีย 500,000 ล้านเพราะเที่ยวบินล่าช้า เม็กซิโกกวาดล้างกัญชาล็อตใหญ่น้ำหนักอย่างน้อย 105 ตัน